ยินดีต้อนรับสู่ Ride Revolution แหล่งข้อมูลชั้นนำด้านเทคโนโลยีทางทหาร วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถถัง T เก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นกองกำลังใหม่ที่ทรงพลังของประเทศไทย ออกแบบมาเพื่อการรบยุคใหม่รถถัง T เก้า ถือเป็นก้าวกระโดดในด้านความคล่องตัว อำนาจการยิงและความอยู่รอดในสนามรบ รถถัง T เก้า มีดีไซน์ตัวถังที่ต่ำพร้อมเกราะผสมขั้นสูงและระบบป้องกันเชิงรุก ทำให้ทนทานต่อภัยคุกคามยุคใหม่ เช่นขีปนาวุธต่อต้านรถถังและโดรนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร แบบเรียบของมันมีพลังทำลายล้างสูง สามารถทำลายเป้าหมายทั้งรถถังศัตรูและฐานที่มั่นได้อย่างแม่นยำ พร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติที่ช่วยให้ยิงต่อเนื่องได้อย่างรวดเร็ว ใช้เครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้าแบบไฮบริด หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าทำความเร็วได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและเคลื่อนที่บนภูมิประเทศครุขระได้ดี ระบบกันสะเทือนขั้นสูงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลุยพื้นที่ทุรกันดาร พร้อมระบบบริหารจัดการสนามรบที่สามารถแบ่งปันข้อมูล เป้าหมายและควบคุมโดรนได้แบบเรียลไทม์พร้อมกล้องตรวจจับความร้อนเรดาร์และระบบนำทางอัจฉริยะที่ใช้ เอ ไอ ช่วยเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ให้กับลูกเรือ ในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยได้จัดซื้อรถถัง T เก้า เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ปรับปรุงกำลังรบเพื่อรับมือภัยคุกคามในภูมิภาคและเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพบกไทย โดยได้มีการนำรถถัง T เก้า ไปประจำการตามแนวชายแดนและใช้ในภารกิจฝึกซ้อมร่วมกับยุทโธปกรณ์อื่น ซึ่งพิสูจน์แล้วว่า T เก้า มีประสิทธิภาพเหนือกว่าระบบเดิมอย่างเห็นได้ชัด ถือเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับความพร้อมรบของไทย รถถัง T เก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของไทยในการพัฒนาเทคโนโลยีการรบสมัยใหม่ ด้วยระบบที่ล้ำสมัยและความสามารถในสนามรบ มันจึงเป็นอาวุธที่ทรงพลังในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ติดตาม Ride Revolution เพื่ออัปเดตข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับนวัตกรรมทางทหารต่อไป